ครับสำหรับในการแก้ไขปัญหาภัยแล้งนะครับของอำเภอภักดีชุมพลเนี่ยในพื้นที่ที่วันนี้ที่เรามาดูนี่จะเป็นในส่วนของตำบลวังทอง ซึ่งตำบลวังทองเนี่ยจะเป็นส่วนต้นน้ำของลำน้ำเจานะครับสำหรับคลองนี้ที่ขุดลอกก็เรียกว่าคลองกวดนะครับมีระยะทางประมาณแปดร้อยสามสิบ เมตรนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับจะส่งผลให้กับราษฎรที่ประกอบอาชีพการเกษตรนะฮะสำหรับน้ำที่ใช้สำหรับในการเพาะปลูกนะครับทั้งหมดเนี่ยในของตำบลวังทองเนี่ยจะมีครัวเรือนทั้งหมดประมาณ สองพัน กว่าครัวเรือนนะครับแต่ในส่วนนี้นะครับก็จะได้ใช้ประโยชน์เนี่ย ในส่วนที่คลองนี้ผ่านนะครับประมาณพันกว่าครัวเรือนนะครับราษฎร
ทีแรกที่แมคโครไม่มาเนี่ยน้ำจะไม่ออกเลยครับ รอดรอดล่างหมด
นี่ผม
ไม่มีน้ำ
เนี่ยอย่างเงี้ยมันจะมีมีมีน้ำ
ค่ะน้ำไหลตลอด
ซึมออกมาตลอดผมพ่อแม่หมูรู้เด็กได้
หมาป่าก็เยอะ
ผมคิดว่าค่อนข้างดีแต่เพราะเราอยู่นอกเขตชลประทานแต่ก็ยังมีลำลำห้วยหนองคลองบึงเนี่ยค่อนข้างจะเยอะเป็นร้อยๆลำห้วยซึ่งตรงเนี้ยมันเหมือนกับ เทวดาเนี่ยเขาได้จัดสรรระบบชลประทานไว้ให้นะครับ คือจะมีทุกทุกหัวไร่ปลายนาหรือ แม่น้ำต่างมัน มันไม่มีฝนตกแต่จะมีน้ำ
เลาะตีนเขานู่น
อยู่ซับลังกาเตี๋ย
ครับอยู่
ให้ใครสลักตรงนั้นให้อะ
ทำไงล่ะ
รถมันจะออกไปผ่านบ้านใครไหมตรงเนี้ย
ไม่เป็นแล้วครับ
อืม บ่อบาดาล ขุดบ่อบาดาลเนี่ยมันก็ มันมันเป็นหลุมใช่ไหม
ค่ะ
มันต้องเอาหัวดูดไป